بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ อัลฮัมดุลิลละห์ ชีวิตของผมและของท่านเนี่ย ก็อาจจะ มีความแตกต่างกัน แต่สำหรับคนที่ฟังภาษาที่ผมพูดเข้าใจเนี่ยก็น่าจะเป็นคนที่อยู่ในประเทศไทย วันนี้ เราจะอยู่ในประเทศไหนเราจะอยู่ในทวีปอะไร ความเป็นมุสลิมจะเหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือว่าเราจะมีแบบอย่างที่เป็น แบบอย่างที่ใช้ในการดำเนินชีวิต ดังนั้นแบบอย่างของการดำเนินชีวิตเนี่ยเราจะนำมาจากใครล่ะ ถ้าเราย้อนกลับไปก็คือจากคนคนหนึ่งที่เป็น ลูกของคนที่เรียกว่าเป็นเด็กกำพร้า ไม่เคยเห็นหน้าคุณพ่อ แล้วก็โตมาก็ไม่ได้อยู่กับคุณแม่ ชีวิตของท่านอาจจะบอกได้ว่าเป็นชีวิตที่ถูกหล่อหลอมด้วยกับการที่จะสร้างขึ้นมาเป็นผู้นำ มองต่างมุมนะ บางคนอาจจะบอกว่า มีลูกแล้วก็ให้ไปอยู่กับคนอื่นเป็นการ ทำให้ลูกนั้นมีความรู้สึกว้าเหว่เหงาและไม่ได้ใกล้ชิดกับคนที่เป็นแม่ แต่ถ้าเราศึกษาชีวประวัติของบุรุษท่านนี้เนี่ยแล้วเราจะรู้เลยว่าคนคนนี้แหละเป็นคนที่เป็นโมเดลของการที่จะสร้าง เด็กรุ่นใหม่ให้กลายเป็นผู้นำดังนั้นเมื่อท่านเกิดมาเป็น เด็กที่เป็นเด็กกำพร้า แล้วท่านโตมาในขณะที่เพียงไม่กี่ขวบก็ต้องไปอยู่กับอะไร ชุมชนที่เรียกว่าเป็นชุมชนของคนต่างจังหวัดหรือที่เราเรียกกันว่ากอริยะถ้าแปลก็คือคนชนบท ดังนั้นชนบทจะเป็นอะไรที่มีวิถีชีวิตของความเป็นอัตลักษณ์ แล้วก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะด้านโดยเฉพาะในเรื่องของภาษา แล้วก็ได้ไปซึมซับสิ่งที่เป็นนะครับของบรรพบุรุษ เมื่อโตขึ้นมาชีวิตของท่านก็กลายเป็นฉายแววของการที่จะเป็นผู้นำตั้งแต่เป็นเยาวชน แล้วก็จนกระทั่งถูกเลือกถูกแต่งตั้งเป็นนบีเห็นไหมครับ ฉะนั้นชีวิตของคนหนึ่งที่จะประสบความสำเร็จน่ะเราต้องดูตั้งแต่ตอนเด็กว่าเราจะสร้างเขายังไง แล้วเราจะใช้ชีวิตของคนคนนี้ให้เป็นแบบอย่างอย่างไร เราก็ดูแบบอย่างของบุรุษท่านเนี่ยที่มีนามว่ามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดังนั้นนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จากชีวิตของท่านอัลลอฮ์ทรงปกป้องชีวิตของท่านเกิดมาก็แตกต่างจากมนุษย์ทั่วไป นั่นคือการให้เห็นว่าเนี่ยคือบุคคลที่อัลลอฮ์ทรงเลือก แล้วเมื่อนบีมุฮัมมัดถูกเลือกแล้วถูกแต่งตั้งเป็นรอซูลตอนอายุสี่สิบปี พูดแบบสรุปและสั้นๆก็คือว่าอายุสี่สิบชีวิตของท่านวาฟาดลาจากจากโลกนี้ไปก็คือตอนอายุหกสิบสาม ยี่สิบสาม ปีเองนะ ยี่สิบสาม ปีชีวิตของท่าน ทำงานในเรื่องของการเผยแผ่ทั้งตับบลีกกับดะวะห์ ตับบลีกก็คือการที่เราบอกกับคนที่ใกล้ชิด นั่นก็คือในยุคของการที่อะไรครับเป็นนบี แต่เวลาดะวะห์เนี่ยก็คืออะไรครับเราก็เริ่มบอกออก ทั้งคนที่เป็นเครือญาติและไม่ใช่เครือญาติ ดังนั้นรอซูลต้องทำงานแบบวงกว้าง ทั้งสังคมรอบตัวและสังคมที่ไกลตัวและสังคมที่เป็นมุสลิมและไม่ใช่มุสลิม รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จากเด็กกำพร้า จากคนที่ถูกเลือก แล้วก็ทำงานกับเรื่องของการเรียกร้องสู่กะลิมะฮ์ละอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นะมุฮัมมัดุรอซูลุลลอฮ์ อายุสี่สิบถึงหกสิบสาม ยี่สิบสามปีเองนะ ยี่สิบสามปี ท่านผู้ฟังท่านผู้ชม กับโทรศัพท์ไม่มี กับเทคโนโลยีไม่มี จาก หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีตอนนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ปีเนี่ยนะ นับปีที่ท่านอะไร เกิดมีชีวิตอยู่ออกไปก็ หนึ่งพันสามร้อย กว่าปีเนี่ยเอาว่าเกือบ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีเนี่ย จากวันนั้นถึงวันนี้โทรศัพท์ไม่มีสื่อสารเทคโนโลยีไม่มี Google ไม่มีเว็บไซต์ไม่มีเนี่ยนะ อิสลามได้ เดินทางไปตามประเทศมุมเมืองต่างๆเนี่ยนะ วันนี้ประชาคมโลกมีประมาณ หกพัน ล้านคน หกพัน ล้านคนมุสลิมมีประมาณเกือบ สองพัน ล้านคน อัลฮัมดุลิลละห์ เนี่ยด้วยกับงานที่รอซูลุลลอฮ์ได้ทำไว้ หกพัน ล้านคน ผู้ที่รับและก็เลื่อมใสศรัทธาในแบบอย่างการทำงานและแบบอย่างการปฏิบัติของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีเกือบ สองพัน ล้านคน ถ้าไม่ดีจริง ถ้าไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง คงจะไม่มีคนเยอะแบบนี้ ดังนั้นการที่เราจะให้คนคนหนึ่งเนี่ยเปลี่ยนความคิดของตนเองแล้วก็มาสู่ในสิ่งที่เรียกว่าใช่เนี่ยนะ มันเป็นการบังคับไม่ได้เพราะอัลลอฮ์ได้บอกและอิสลามไม่มีการบังคับ เมื่อนบีได้ทำเป็นแบบอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการอยู่กับคนที่ไม่ใช่มุสลิม ในยุคของรอซูลุลลอฮ์มีการจำนอง มีการจำนำกับคนที่ไม่ใช่มุสลิมก็คือยิว อาลุลกิตาบ รอซูลุลลอฮ์ถูกคนที่จะทำร้ายรอซูลุลลอฮ์ไม่ได้ชักดาบขึ้นมาต่อสู้แต่รอซูลุลลอฮ์ถามว่าจะทำอะไร ท่านเป็นใครรอซูลุลลอฮ์เดินไปไหนรอซูลุลลอฮ์ไม่ได้เป็นผู้ที่อะไรครับเอ่อเดินเหมือนเป็นประธานแต่รอซูลุลลอฮ์เดินเหมือนกับคนที่เป็นผู้นำและก็คิดว่าคนข้างหลังนะเป็นประธานหรือเป็นรอซูลเลยซ้ำไปขณะที่เข้าเมืองมะดีนะห์ รอซูลุลลอฮ์ไม่เคยใช้ภรรยากับการที่จะทำนั่นทำนี่แต่รอซูลุลลอฮ์เป็นผู้ที่ทำและก็ให้ภรรยา ไม่ว่าจะเป็นการรีดนมแพะการชุนเสื้อ นี่คือแบบอย่างที่บอกว่าบุรุษที่ถูกยกย่องว่าเป็นรอซูลุลลอฮ์ศาสนทูต บุรุษที่ถูกยกย่องว่าเป็นอะไรครับผู้นำแต่มีความโรแมนติกมีการรับใช้มีการบริการ กับคนที่อยู่ในครอบครัวมีการยิ้มมีการ สร้างความอบอุ่นให้กับคนที่อยู่ในครอบครัว ดังนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวบอกในกุรอานว่า กุลอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์ อัลลอฮ์ให้นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาบอกกับพวกเราว่าอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์ ถ้าพวกท่านรักอัลลอฮ์นะ ฟัตตะบิอูนีจงตามข้าพเจ้า อัลลอฮ์ให้นบีมุฮัมมัดมาบอกกับพวกเราว่าถ้ารักอัลลอฮ์นะจงปฏิบัติตามนบีมุฮัมมัดนะ และเมื่อเราปฏิบัติตามได้อะไรครับกุลอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์ฟัตตะบิอูนียุฮบิบกุมุลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะรักพวกท่านนะ วะยักฟิรุซุนูบะกุมอัลลอฮ์ก็จะอะไรครับยักฟิรุก็คืออัลลอฮ์จะอภัยโทษให้กับพวกท่านจากบาปที่ทำมานะ ดังนั้นวันนี้ถึงบอกว่าการที่เราจะรักอัลลอฮ์ เราก็ไม่เห็นตัวตน ของอัลลอฮ์เพราะไม่มีใครเห็นพระองค์ แต่อัลลอฮ์ให้เหมือนกับอะไรครับผู้ที่จะมาทำหน้าที่กับการที่จะเป็นแบบอย่างให้กับพวกเราก็คือส่งรอซูลุลลอฮ์มา แล้ววันนี้เราเรียนรู้สุนนะห์วันนี้เราศึกษาสุนนะห์วันนี้เราดูแบบอย่างของรอซูลุลลอฮ์กันหรือยัง จะเดินอย่างไรจะนั่งอย่างไรจะรับประทานอาหารอย่างไรจะนอนอย่างไรจะละหมาดอย่างไรอาบน้ำละหมาดอย่างไรวิถีชีวิตของรอซูลุลลอฮ์นั่นคือสุนนะห์ ดังนั้นเมื่อเรารักอัลลอฮ์ เราจงศึกษาสุนนะห์แบบอย่างของรอซูลุลลอฮ์ เมื่อเราศึกษาแล้วเรานำมาสู่การปฏิบัติเมื่อเรานำสู่การปฏิบัติเราก็จะกลายเป็นคนรักของอัลลอฮ์ เมื่อเรากลายเป็นคนรักของอัลลอฮ์สิ่งที่เราผิดพลาดมาอัลลอฮ์ก็จะทรงอภัยโทษให้กับท่าน เนี่ยครับที่บอกว่ารักอัลลอฮ์ ไม่ใช่บอกประกาศแล้วบอกรักอัลลอฮ์ รักรอซูลรักนบีมุฮัมมัดไม่ใช่บอกว่าต้องซื้อโลโก้สติ๊กเกอร์อัลลอฮ์มุฮัมมัดมาแขวนไว้ที่บ้าน ไม่ได้บอกว่าจะต้องเอาโลโก้มาติดที่รถ ไม่ต้องไปติดที่ตู้กระจก แต่บางท่านเขาอาจจะมีเจตนาของผมก็มีมอเตอร์ไซค์ของผมเนี่ยที่ผมติดอัลลอฮ์มุฮัมมัดก็เคยรู้ว่ารถคันนี้มันของผมนะเพราะรถมันคล้ายๆกันหลายคัน แต่มันอยู่ที่เจตนาเราเราไม่ได้ตำหนิเราไม่ได้บอกใครผิดใครถูกแต่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับผมเคยโดนคนอาหรับประเทศมอริเตเนียเขาทักอย่างนี้ว่า ประเทศเขาเนี่ยถ้าจะติดพระนามอัลลอฮ์ไม่มีมุฮัมมัด อัลลอฮ์องเดียว เขาบอกประเทศไทยนี่แปลก เวลาจะติดอัลลอฮ์ต้องมีมุฮัมมัดคู่ เขาให้คำนิยามแบบนี้เลยนะพวกคุณกำลังทำชิริก ผมบอกเยอะไปแรงไป อัลลอฮ์ต้องไม่มีใครมาเทียบเคียง เห็นไหมครับ คนไทยชินกับการที่เห็นพระนามอัลลอฮ์ไม่ว่าจะในกรอบไม่ว่าจะสติ๊กเกอร์ไม่ว่าจะตู้กระจกมีอัลลอฮ์ต้องมีมุฮัมมัดไม่ว่าแม้กระทั่งในมัสยิด แต่เพื่อนคนนี้บอกว่า นายกำลังเอามุฮัมมัดไปเคียงคู่กับอัลลอฮ์เหมือนกำลังจะทำเรื่องของการตั้งภาคีเขามองมุมนั้นเลยนะ เห็นไหมครับวันนี้ผมถึงบอกว่าอัลลอฮ์เนี่ยเป็นพระเจ้าเป็นผู้สร้างแต่อัลลอฮ์ให้นบีมุฮัมมัดมาเป็นแบบอย่างเราทำตามนบีแต่เราต้องไม่ยกนบีจนกระทั่งอะไรครับเกิน รักนบีแต่ต้องอยู่ในกรอบของคำว่าอะไรครับนบีคือมนุษย์ รักนบีตามนบีในสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ใช้ให้เราได้อะไร ศึกษาและปฏิบัติตาม บางทีเรื่องของการมองความละเอียดอ่อนความรู้สึกของคนไทยเนี่ยจะบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่แต่คนอาหรับเขาบอกใช่ เหมือนกันวันนี้ผมขออนุญาตอีกประเด็นหนึ่งก็คือรอซูลุลลอฮ์เนี่ยถามว่ารอซูลุลลอฮ์เนี่ยแย้เนี่ยอิสลามให้ทานไหม รอซูลุลลอฮ์ไม่ปฏิเสธ แต่รอซูลุลลอฮ์ไม่ทาน เพราะทำไมรอซูลุลลอฮ์จึงไม่ทานแย้ เพราะแย้เป็นสัตว์ที่เราทานแล้วอารมณ์ทางเพศมันจะขึ้นสูง เห็นไหมครับ มันเรื่องของฮาลาลฮารอมเนี่ยแย้ฮาลาลแต่รอซูลุลลอฮ์ไม่ทานเพราะมันจะไปส่งผลทางด้านของอะไรครับจิตใจที่มีอารมณ์ใฝ่สูงทางเพศ แต่ถามว่าฮารามไหมไม่ ดังนั้นเมื่อเราบอกว่าแล้วเราจะเดินตามแบบรอซูลุลลอฮ์เราจะเดินยังไงล่ะ รอซูลุลลอฮ์ห้ามทานไก่ไหมไม่ห้ามแต่รอซูลุลลอฮ์ทานไก่ทุกวันไหมไม่ รอซูลุลลอฮ์ทานผลไม้ รอซูลุลลอฮ์บางเดือนไม่มีอาหารที่จะขึ้นเตากับการที่จะปรุงนั่นหมายความว่ารอซูลุลลอฮ์ไม่ได้ทานเนื้อสัตว์เลยนะ เน้นในเรื่องของผลไม้นั่นคือการรักษาสุขภาพ วันนี้นี่คือสิ่งที่บอกว่าถ้าเรารักรอซูลุลลอฮ์ รอซูลุลลอฮ์ทานอาหารอย่างไร รอซูลุลลอฮ์ใช้ชีวิตอย่างไรและรอซูลุลลอฮ์อยู่กับคู่ครองอย่างไรนี่แหละที่บอกว่าถ้ารักอัลลอฮ์ กลับมาดูชีวประวัติของรอซูลุลลอฮ์ แล้วเมื่อเราดูชีวประวัติของรอซูลุลลอฮ์แล้วแล้วเราจะเห็นว่าเราเนี่ยวันนี้บกพร่องอีกเยอะ เมื่อบกพร่องอีกเยอะเก็บตก ชีวิตของเราที่มีอยู่เก็บตกสิ่งที่เป็นสุนนะห์มาเติมเต็ม แล้วเมื่อเราเติมเต็มเดินปฏิบัติตามเนี่ยแล้วเวลาเราจากโลกนี้ไปอินชาอัลลอฮ์เราจะได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์และชีวิตของเราก็จะมีความสุขขอให้ผมและท่านนั้นได้ศึกษาและน้อมนำสิ่งที่เป็นสุนนะห์สู่การดำเนินชีวิตครับวะซัลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์